นี่คือเมนูที่ทานตั้งแต่เด็กนะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังชอบอยู่ แล้วพลก็พยายามจะ add in เข้าไปนะครับว่ามีอะไรที่เติมเข้าไปแล้วมันอร่อยบ้างวันนี้เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่พลชอบมากๆครับไชโป๊วผัดไข่ทรงเครื่องครับไชโป๊วผัดไข่ของเรานะครับวันนี้เราจะใช้น้ำมันหมูในการผัดนะครับซึ่งเราต้องเจียวกากหมูก่อนครับกากหมูนะครับเราใช้มันหมูแข็งใส่ลงในกระทะใช้ไฟอ่อนๆนะครับอ่อนที่สุดเลยให้น้ำมันค่อยๆออกมานะครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยกากหมูของเราจะได้มีรสชาติด้วยนะครับ เอาละครับเราเจียวจนกากหมูของเรามีสีที่สวยนะครับ ตักออกมานะครับเดี๋ยวเราจะทยอยนะครับหอมแดงกระเทียมแล้วก็กุ้งแห้งลงทอดนะครับน้ำมันเนี่ยยังร้อนอยู่เราดับไฟไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องเปิดไฟเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะร้อนเกินไปครับใส่หอมลงไปนะครับเขย่านะครับให้โดนความร้อนทั่วๆกันดี สักครู่หนึ่งหอมเริ่มใสแล้วนะครับค่อยใส่กระเทียมตามลงไปครับใส่ลงไปเจียวพร้อมกันได้เลยนะครับ น้ำมันเริ่มนิ่งนะครับพลเปิดไฟแล้วครับ เดี๋ยวพอเขาใกล้สีเหลืองทองแล้วเราค่อยใส่กุ้งแห้งลงไปนะครับหรือถ้าเผื่อใครไม่มั่นใจนะครับแยกเจียวทีละอย่างเลยก็ไม่ว่ากันครับพอหอมกระเทียมของเราเริ่มสีมาแล้วนะครับพลใส่กุ้งแห้งเป็นอย่างสุดท้ายเพราะกุ้งแห้งใช้เวลาไม่นานนะครับ ทั้งหมดสีสวยดีแล้วนะครับทั้งกุ้งทั้งหอมทั้งกระเทียมเดี๋ยวเราจะกรองน้ำมันออกนะครับไข่เป็ดสองฟองนะครับปรุงรสบางๆก็พอนะครับซีอิ๊วขาวครับน้ำมันหมูนะครับที่เราเหลือจากการทอดหอมกระเทียมแล้วก็กุ้งแห้งนะครับใส่ลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะครับใช้โป๊หวานนะครับล้างผ่านน้ำก่อนนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับไฟกลางๆให้เขาโดนกับกระทะร้อนๆนะครับผิวบางส่วนของเขาก็จะแห้งๆกรอบๆวันนี้พลใช้ไข่เป็ดนะครับใครไม่มีก็ไข่ไก่ได้เลยครับตีแค่พอเข้ากันนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับจะได้เห็นทั้งไข่ขาวไข่แดง ใส่ลงไปเลยครับผัดให้แห้งๆนะครับ พริกไทยป่นเล็กน้อยครับนี่นะครับเครื่องที่เมื่อกี้พลพักไว้นะครับเราใส่ลงไปครึ่งหนึ่งครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พร้อมลงจานแล้วครับ กากหมูทอดนะครับหอมกระเทียมกุ้งแห้งที่เราแยกไว้ครับตกแต่งด้วยใบผักชีเท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยครับอยากจะรับประทานต้องลงมือเข้าครัวเลยครับ